วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนโดยคุณครูบุษยมาศรุ่งแดง วันนี้คุณครูจะนำเสนอ วัฒนธรรมและประเพณีไทย วัฒนธรรมไทยหมายถึง การดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นสิ่งดีงาม และมีการปฏิบัติสืบต่อกันมา วัฒนธรรมไทยหมายถึง ลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงามในสังคมไทย และวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่คนไทยภาคภูมิใจ หนึ่ง มารยาทไทย คนไทยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ ให้ความเคารพผู้ใหญ่ คำพูดของเราทุกประโยค ควรจะลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ หรือ ครับ เราจะกล่าวคำว่าขอบคุณ เมื่อมีผู้ให้สิ่งของหรือทำสิ่งดีๆให้ และกล่าวคำว่าขอโทษ เมื่อเราทำผิดหรือทำความเสียหายให้กับผู้อื่น สอง ภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติ เรามีตัวอักษรไทย ใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และเป็นมรดกสืบทอดที่ยังใช้กันจนถึงทุกวันนี้ เราจึงพูด อ่านและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องและชัดเจน สาม อาหารไทย เป็นอาหารที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และมีคุณค่าอาหารครบถ้วน เพราะอาหารไทยส่วนใหญ่มักมีเครื่องเทศและสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีวิธีปรุงที่หลากหลาย เช่น ต้ม ผัด แกง ทอด นึ่ง ยำ อาหารไทยส่วนใหญ่มีรสจัด นิยมใช้เครื่องเทศและกะทิเป็นส่วนประกอบ สี่ การแต่งกายแบบไทย คนไทยจะมีเครื่องแต่งกายประจำชาติไทยที่สวยงาม เราเรียกเครื่องแต่งกายประจำชาติไทยของเราว่า ชุดไทย เราจะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยและเหมาะกับโอกาส ห้า การละเล่นของไทย คนไทยมีการละเล่นหลายอย่าง เพราะการละเล่นของไทยให้ความสนุกสนานและเป็นการออกกำลังกายวิธีหนึ่ง เช่น ขี่ม้าก้านกล้วย หมากเก็บ รีรีข้าวสาร และงูกินหาง หก มวยไทย เป็นศิลปะการต่อสู้ของคนไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เช่น นายขนมต้ม ในสมัยอยุธยา มวยไทยมีพัฒนาการควบคู่กับวิถีชีวิตของคนไทย มีศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัว มวยไทยจึงเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทย สำหรับงานที่มอบหมายในวันนี้ ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำว่า วัฒนธรรมไทย จากหนังสือสังคมหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า และยกตัวอย่างวัฒนธรรมไทยมาสามตัวอย่างค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ